สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Midnight Sun นะครับ วันนี้จะมา อัปเดตสภาพอากาศนะครับ โอเคเลยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตสภาพอากาศนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:57 นาทีแล้วนะครับ ตามเวลาที่มันบอกนั่นแหละนะครับ ดูเลยนะครับ เวลาที่มันบอก นะครับ วันนี้อากาศนะครับน่า จะดีกว่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี่นะครับ เมื่อวานใช่ไหม snow นี่ตกแต่เช้าเลยนะครับ พื้นนี่ก็เต็มไปด้วย snow แล้วนะครับ หวังว่าแดดวันนี้น่าจะแรงกว่าช่วงเมื่อวานนะครับ หวังว่าน่าจะอยากให้เกิดแบบนั้นจริงๆนะครับเมื่อก่อนที่จะ เจอภัยเจอ snow ในช่วงวันจันทร์วันศุกร์เงี้ย นะครับ อยากให้เป็นแบบนั้นมากเลยนะครับ ตอนนี้ นะครับ แสงแดดนะครับก็นะครับ วันนี้ก็น่าจะค่อนข้าง แรงกว่าเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็เลยต้องเตรียมของเอามาตากแดดรอไว้ก่อนเลยนะครับ วันนี้ต้องเอาของมาตากแดดรอไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้จะขึ้นไปใหม่นะครับ วันนี้จะขึ้นไปใหม่นะครับ ทุกคนนะครับ ขึ้นไปใหม่นะครับ ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ แต่คลิปมันอนุมัติให้ลงได้สูงสุดประมาณ6คลิปเดี๋ยวจะมีเดี๋ยววันนี้ถ้าหากว่างๆจะทดลองอัปโหลดคลิปที่7ดูสิว่ามันจะ ได้ไหม คืออย่างนี้นะครับ สาเหตุที่อัปโหลดได้6คลิปแล้วก็คลิปให้หยุดทำงานก็น่าจะเกิดจากว่า เราจะอัปโหลดเร็วเกินไปนะครับดังนั้นต้องทิ้งช่วงระยะเวลาหน่อยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวจะลองเพิ่มคลิปที่7ลงไปใน YouTube ของเรานะครับนะเดี๋ยวจะลองทำแบบนั้นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับถ้า เวลามันถึงอีก10วิก็จะเป็นเวลา7โมงพอดีนะครับ ตอนนี้นะครับเราขอเปิดพัดลมเบาๆแล้วกันเพราะว่าห้องเริ่มเย็นแล้วนะครับเช้ามาห้องก็จะเริ่มเย็นนะครับเพราะว่า โลกของเรามันเริ่มเอียงออกจากดวงอาทิตย์แล้วนิดนึงนะครับทำให้มุมแสงมันเริ่มตกกระทบน้อยลงนะครับ มุมแสงเริ่มตกกระทบน้อยลง วันนี้นะครับจากสมาคมดาราศาสตร์ตอนนี้บอกว่าวันนี้นะครับ ดวงอาทิตย์จะขึ้นที่กรุงเทพมหานครนะครับอยู่ที่ประมาณเวลา 6:37 น.เวลา AM นะครับนี่คือเวลา 6:37 นะครับ แล้ววันนี้นะครับดวงอาทิตย์ก็น่าจะตกเวลา 18:39 น.นะครับ อันนี้คือข้อมูลล่าสุดนะครับ ตอนนี้เราคือ 7 โมงแล้วนะครับทุกคนเริ่มสว่างมากขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้คือเริ่มสว่างกันเพิ่มขึ้นมากๆแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็นะครับเป็นตอนนี้สภาพอากาศในกรุงเทพนะครับก็ ดูเลยนะครับว่าตอนนี้มันหนาวมากๆนะครับหนาวจริงๆนะครับทุกคน หนาวมากนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับอากาศนี่เย็นมากเลย เย็นแบบ ฟีดเลยนะครับทุกคนนะครับ คือแบบเย็นสุดๆนะครับไม่ใช่ว่าไม่เย็นนะมันเย็นมากๆเลยนะครับ เย็นมากๆนะครับ20นะครับติดลบ8องศาก็ดูเอาแล้วกันอ่ะ และแถมลมก็แรง154เอาแล้วกันอ่ะ ลมแรงก็จะยิ่งเพิ่มความเย็นให้มันเหมือนติดลบมากขึ้นไปอีกนะครับ วันนี้11นาทีนะครับ เดี๋ยวยังไงเนาะวันนี้ นะครับ วันนี้อาจจะวันนี้คลิปตอนเย็นอาจจะมาช้านิดนึงนะครับอาจจะไปให้อยู่ที่อาจจะไปเริ่มเวลาตอนประมาณ แต่ยังไงเนาะวันนี้ดวงอาทิตย์ค่อนข้างตกเร็วนะครับก็ ขอให้ทุกคนต้องใช้ชีวิตไม่ประมาทนะครับกับความมืดในช่วงเย็นนะครับ วันนี้นะครับวันนี้6 โมงอาจจะมืดหน่อยเนาะเพราะว่า ดวงอาทิตย์มันขึ้นเวลา 6:37 นะครับมันก็ค่อนข้างขึ้นช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยว 7:30 นะครับเราจะขึ้นไป ดูแสงอาทิตย์ ที่ห้อง401นะครับ วันนี้นะครับ มีประกาศแล้วนะครับ ที่ห้อง401นะครับต้องรีบ ขันต้องรีบติดป้ายอะไรให้พร้อมเพราะว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เราจะปิดห้อง401นะจะไม่ได้ปิดห้อง403จะปิดห้อง401นะครับ จะปิดแล้วนะห้อง401จะปิดแล้วนะครับ เย็นนี้แหละนะครับ ประมาณ 15 โมงเย็น 17 นาฬิกาเดี๋ยวจะปิดแล้วนะครับ จะปิดเวลา 17 นาฬิกาตรงนะครับ ไม่แน่นะอาจจะมาเร็วหรือมาช้าก็ได้ก็อยู่กับว่ามันจะ อยู่กับว่าแสงแดดมันจะเป็นยังไงก็งั้นเถอะนะครับ แต่ไงแสงแดดหลัง 5 โมงรังสี UV ก็น่าจะต่ำลงแล้วนะครับก็น่าจะไม่อยู่ในเกณฑ์ที่อันตรายแล้วเนาะ รังสี UV ในช่วงเวลา 5 โมงเย็น นะครับ อาจจะมาบางครั้งอาจจะมา 4 โมงครึ่งก็ได้หรือ 5 โมงครึ่งก็ได้แล้วแต่ว่ามัน จะให้มาแค่ไหน นะครับ ตอนนี้ก็คือสายแล้วนะครับ 7 โมงกว่าแล้วนะครับทุกคน นะครับ เมื่อกี้เราทำคลิปไปแล้วใช่ไหมเอาของขึ้นไปวางรอตากแดดน่ะนั่นแหละ ทำไปแล้วนะครับรอทำไปแล้ว นะครับ แล้ววันนี้จะขึ้นไปเวลา 7:30 น.นะครับ วันนี้นะครับมือถือเครื่องโนเกียที่อยู่ข้างบนนะครับ อีกแค่ประมาณ2วัน ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับอีก2วันจะเปลี่ยนแล้วนะครับ นั่นแหละทำไมถึงเราไม่ปิดห้อง403ก็สาเหตุนี้แหละที่เราต้องรอคอยก็คือมาเปลี่ยนมือถือ เครื่องโนเกียที่ตากแดดอยู่ข้างบนเนี่ยมันเป็นเครื่องใหม่นะครับ โอเคนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้นะ ค่อนข้างมีปวดอะไรเล็กน้อยแต่เราก็ยังทนต่อไปนะครับ ยังไงนะครับวันนี้ ตอนนี้นะครับ แต่เงื่อนไขที่จะต้องไปถ่ายด้านบนได้จะต้องมีเงื่อนไขก็คือ จะต้อง เห็น แสงแดดก่อนอันนี้คือเงื่อนไขหนึ่งจะต้องเห็นแสงแดด ที่กล้องตรวจจับได้นะไม่ใช่เราตรวจจับได้แล้วกล้องตรวจจับไม่ได้นะครับไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ว่าเราตรวจจับได้ แต่กล้องตรวจจับไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะครับยังทำไม่ได้ นะครับแต่ต้องทำอีกทีก็จะประมาณ นะครับถ้าเงื่อนไข แรกก็คือแสงแดดจะต้องมา และกล้องต้องตรวจจับได้ ด้วยนะครับ2เวลาจะต้องตรงกับเลข นาทีก็คือ30ตรงกลางนะ ตรงกลางนะครับ เช่น เราจะขึ้นไปนั่นคือ 7.30 แต่เงื่อนไขก็คือต้องมีแดดนะครับ ถ้าไม่มีแดดออกมาเราก็ต้องรออีก1ชั่วโมงถึงจะทำได้ หรือไม่ยังไงก็แล้วแต่นะครับว่า แดดในห้องนั้นมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ยังไงเนาะวันนี้นะครับก็ วันนี้ก็ตอนนี้เราเลยขอบเขตของวันที่23กันยามาแล้วนะครับ ก็ เป็นไปได้ว่าตอนนี้กลางวันอาจจะเริ่มสั้นลงนะครับอาจจะเริ่มสั้นลงเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายกลางวันก็จะเริ่มสั้นกว่ากลางคืนและสุดท้ายกลางวันก็จะสั้นลงเรื่อยๆนะครับ โอเคเลยนะครับ แล้วบอกเลยเกินว่าต้องเกิดในรายการนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนใหม่นะครับวันนี้จะไปปิดห้อง401แทนนะแต่วันนี้จะไม่ได้ปิดห้อง403นะครับ โอเค ดังนั้นเราจะ บอกไว้เลยนะครับ นะครับ เราจะไปปิดห้อง 401 ในช่วงเวลา 17 นาฬิกาก็คือ 5 โมงเย็น ดังนั้นก่อนจะถึงเวลานั้นต้องเตรียมตัวก่อน อย่าไปติดป้ายอะไรที่อะไร 5 โมงอย่าไปติดนะครับ ให้ติดเวลา ให้ติดก่อนนะครับ ติดก่อนที่ห้องจะปิดนะครับ แล้วเวลาขันน็อตนะครับ อย่าให้น็อตมันหลวมนะครับ ถ้าน็อตมันหลวมปุ๊บน็อตก็จะหลุดลงมา และกระดาษก็จะหลุดลงมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้อยู่เนี่ยเราจะไม่ได้เข้าห้องนั้นประมาณ 5 วันนะครับ ไม่ได้เข้าตั้งแต่วันอาทิตย์หลังปิดห้องนั่นแหละ คือ 5 โมงเย็น และแต่เข้าอีกทีได้ก็คือวันศุกร์เลยนะครับ ถึงจะได้เข้านะครับ แต่หมายความว่าห้อง 403 เราจะเปิดไว้ เพราะว่าจะเป็นช่องที่เราเปลี่ยนมือถือ นั้นเราจะไม่ปิดห้อง 401 นะครับ ส่วนในช่วงประมาณเดือนประมาณกลางเดือนพฤษภานะครับ ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาของปีหน้าจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมปีหน้า เราจะใช้ห้อง 401 เยอะขึ้น เพราะว่าเป็นช่วงที่แสงอาทิตย์มันตกมุมมันเฉียงออกไปมากก็เลยทำให้แดดมันมาเร็วมากนะครับ ก็น่าจะประมาณหลัง 7:05 น.คือเร็วที่สุดแล้ว ส่วนบริเวณอื่นนี่ประมาณ 7:20 7:30 ขึ้นไปนะครับ บริเวณอื่นนะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ